สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็มาพบกับวิชาทัศนศิลป์นะคะ โดยคุณครู tui นะคะ คุณครูสุภาพรขุนทิวงศ์นะคะ หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอในส่วนเนื้อหากันไปแล้วนะคะ ในส่วนนี้นะคะ คุณครูจะทำคลิปวิดีโอนะคะในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะในไปทีละขั้นตอนนะคะ ในส่วนของเรื่อง สิ่งรอบตัวเรานะคะ นักเรียนเลือกสิ่งของที่จะมาวาดกันหรือยังคะ สิ่งของรอบตัวเราจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เราอยากจะวาดนะคะ อย่างเช่นที่คุณครูนำมาวาดเป็นตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำกับแปรงสีฟันนะคะ หรือนักเรียนอาจจะเลือกเป็นดินสอยางลบตุ๊กตาหรือว่าผลไม้ หรือขนมที่นักเรียนอยากจะกินก็ได้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวในการวาดนะคะ เราจะมา เตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ มีอะไรบ้างนะคะเรามาดูกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ กระดาษวาดภาพนะคะ กระดาษก็จะเป็นในส่วนของกระดาษ A4 นะคะ หรือว่ากระดาษวาดเขียน หรือถ้านักเรียนไม่มีกระดาษจริงๆนะคะ คุณครูอนุญาตให้ใช้กระดาษของสมุดนักเรียนได้นะคะ สัปดาห์หน้าเราค่อยมาว่ากันใหม่นะคะในเรื่องกระดาษ ต่อไปนะคะจะเป็น ดินสอนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ดินสอที่คุณครูจะใช้ก็คือดินสอ HB นะคะทำไมคุณครูใช้ดินสอ HB เพราะว่าอะไร HB นะคะ เป็นดินสอที่เราใช้เขียนหนังสือกันนี่แหละนะคะ ข้อดีของมันก็คือ เส้นนะคะ ไม่เข้มจนเกินไปนะคะ ใช้ในการร่างภาพนะคะ ลบออกก็ง่ายสะอาดนะคะ อันดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็น สีนะคะ เราจะใช้สีไม้นะคะ สีไม้ที่เราจะใช้จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ กล่องเล็กกล่องใหญ่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ให้เราเตรียมสีมี อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีดินสอนะคะ กระดาษ ยางลบ แล้วก็สีไม้นะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมเราจะมาเริ่มนะคะ ในการลงมือปฏิบัตินะคะ สิ่งของรอบตัวเรา ในที่นี้นะคะ คุณครูจะเลือกเป็น สิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นอันนี้จะเป็นแก้วน้ำกับแปรงฟัน นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ อันนี้ ถ้าจะวาดในมุมมองของ คุณครูจะวาดเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวขอจัดแก้วน้ำก่อน นะคะ ถ้านักเรียนจะวาดนะคะ นักเรียนจะตั้งไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ในตรงนี้นะคะ คุณครูจะให้เราเห็นด้วยนะ คุณครูขอวางไปในแนวนอนนะคะ จัดวางนะคะ ทำไมเราต้องวาดสิ่งของรอบตัวนะคะ เพราะว่า สิ่งของที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย นะมันเป็นแบบอย่างดีเลยนะคะ มีทั้งเส้นตรง เส้นโค้ง ในแนวตั้งแนวนอนหลายรูปแบบนะคะ ให้เราได้ศึกษา เราจะมาเริ่มจากการ วาดภาพก่อนนะคะ อันดับแรกเลยเราทำยังไงก่อน การวาดภาพมีขั้นตอนนะคะ อันดับที่1นะคะ กำหนดเรื่องนะคะ เราวาดอะไรนะ แก้วน้ำนะคะ แปรงสีฟัน คุณครูวาดเรื่องแก้วน้ำแปรงสีฟันนะคะ เรื่องอันนี้คือเรื่องสองทำยังไง คะ จัดภาพนะคะ เราได้ละ เราได้แก้วน้ำกับแปรงฟันแล้ว อันดับที่สองเราจะมาจัดภาพ จัดภาพคืออะไรนะคะ จัดภาพก็คือการวางตำแหน่งของ สิ่งที่เราจะวาดนะคะเช่นวางตรงนี้ เหมาะสมไหมนะคะ วางตรงนี้ ตรงนี้หรือตรงนี้นะคะ จุดที่เหมาะสมนะคะ จะเป็นจุดกึ่งกลางของภาพนะคะ น่าจะเป็นตรงนี้นะคะ จุดกึ่งกลางนะคะ รูปใหญ่ไปเล็กไปขนาดเท่าไหร่นะคะ ให้เราลองวาดเป็นวงกลมไว้ก่อนก็ได้นะคะ แก้วน้ำเราน่าจะประมาณนี้นะคะ เมื่อเรา จัดภาพเสร็จนะเราจะวางเราสมมติว่าเราวางแก้วน้ำตรงนี้นะคะ แก้วน้ำน่าจะประมาณนี้2 3ขั้นที่3นะคะ ก็คือ การ ร่างภาพนะคะ การร่างภาพร่างภาพคืออะไรร่างภาพก็คือการสมมุตินะคะ วาดขึ้นมาแต่ยังไม่เอาจริงนะคะอันนี้คือการร่างภาพนะคะ เราก็มาดูแบบของเราก่อนเราจะวาดรูปนี้นะคะรูปแก้วน้ำกับแปรงฟันเนี่ย แก้วน้ำมีลักษณะเป็นยังไงเนาะแก้วน้ำนะคะ คุณครูเห็นแล้วแหละว่า มี เส้นตรงนะคะในแนวตั้งนะเส้นตรงในแนวตั้งแนวนอนครูจะวาดแนวนอนก่อน เส้นตรงเราก็ขีดมาในแนวนอนนะคะ ขนาดนะคะก็ เอาขนาด ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะคะ เส้นตรงในแนวนอนต่อไปจะเป็นเส้นตรงในแนวตั้งนะคะ วาดไป เหมือนตอนนี้เหมือนเราได้สี่เหลี่ยมนะคะ เซตนะคะ มีตรงไหนอีกมีหูแก้วน้ำเราใส่ไปหูแก้วน้ำน่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ สังเกตหู เป็นยังไงนะเส้นตรงเสร็จโค้ง โค้งแล้วก็ดึงโค้งด้านล่างนะคะ มีอะไรอีกนะ มีตรงนี้มีก้นแก้วนะคะ หูมันอาจจะใหญ่ไปนะคะถ้าเกิดมันใหญ่ไปเราทำยังไงลบออก เรายังไม่ได้เอาจริงซะหน่อยนะคะ ลองแบบว่าหูน่าจะอยู่ตรงนี้ แก้วน้ำของเรานะคะ มีก้นแก้ว จำก้นแก้ว เส้นโค้ง นักเรียนไม่ต้องซีเรียสนะคะในเรื่องการวาดรูปนะคะ ให้เราค่อยๆฝึกฝนมันแรกๆเราอาจจะยังวาดไม่สวยวาดไม่เก่งนะคะให้เราฝึกไปเรื่อยๆเราจะเก่งขึ้นเองนะคะยิ่งวาดเยอะยิ่งเก่งนะคะ แก้วหู มีอะไรอีกเราได้แก้วน้ำแล้วนะคะ แก้วน้ำของเรานะคะ ถ้ายังมันยังไม่สวยก็วาดอีกนะคะ นี่ยังอยู่ในขั้นตอนการร่างภาพยังไม่ได้เอาจริงแปรงสีฟันแปรงสีฟันแปรงสีฟันเป็นยังไงนะ อาจจะวาดเส้นตรงมาก่อนก็ได้เส้นตรงแปรงสีฟันนะคะ เส้นตรงสองเส้นเลยนะคะ แปรงสีฟัน มีแปรงหัวแปรงนะคะแล้วก็มีขนแปรงนะคะ แต่ว่าเป็นเส้นตรงแล้วก็สี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะคะ เนี่ยเราได้แล้วแปรงฟัน เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ลายมันนะคะอาจจะ โค้งมาตรงนี้สังเกตนะคะ แปรงสีฟันนะคะ มีลายนิดนึงครูใส่ลายเริ่มเอาจริงละ นะคะเอาโครงสร้างง่ายๆแค่นี้พอนะลูกต่อไปนะคะขั้นตอนที่4นะคะการลงน้ำหนักลงเส้น เราร่างภาพเสร็จนะคะขั้นตอนต่อไปคือลงเส้นจริงนะคะเราจะเอาจริงและคราวนี้ ลงเส้นจริงก็คือเส้นรอบรูปเนี่ยแหละนะคะ แก้วน้ำของเรา เอาจริงแล้วนะลงเส้นจริง ประมาณนี้นะคะเหมือนนักเรียนวาดรูปทั่วไปเลยนะคะ มีประมาณนี้ครูลงเส้นจริง มีฐานแก้วนะคะง่ายๆฐานแก้วนะคะเอาแค่นี้พอลูกไม่ต้องรายละเอียดเยอะนะคะ จากเส้นที่เราวาดเป็นโครงสร้างไว้นะคะ อะไรอีกมีปลายแก้วนะคะ มีอะไรอีก หูแก้วที่เราออกแบบไว้นี่เราก็ขีดนะคะ การลงน้ำหนักเส้นจริง ถ้ามันเลยออกไปก็ลบออก มีอะไรอีก แปรงสีฟันนะคะเอาเท่าที่เรา ทำได้นะคะไม่ต้องไป เอารายละเอียดเยอะนะคะให้เราสังเกตรายละเอียดโครงสร้างด้านนอกพอนะคะ เอาลงเส้นจริงแปรงสีฟันนะคะ ประมาณนี้นะคะเอาแค่นี้พอนะคะ เส้นไหนที่ไม่เราเราก็ลบออก แปรงสีฟันมีสีอะไรบ้างอ่ะกำหนดก่อน มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเป็นสีเหลือง สีดำสีเหลือง นะคะ ตรงนี้นิดนึงโอเคเอาแค่นี้พอนะคะ เสร็จขั้นตอนการร่างภาพ ลงเส้นจริงขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนที่5การ ลง น้ำ หนักสีนะคะ สีอะไรเอ่ยสีที่เราจะใช้ในขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นสีไม้นะคะแก้วน้ำของเราสีอะไรสีชมพูนะคะแล้วก็สีอะไรอีก แปรงสีฟันสีฟ้ากับสีดำนะคะ เราก็จะเลือกสีมานะคะเอาชมพูชอบชมพูไหนก็เลือกนะคะในสีเหลือง คุณครูขอเป็นชมพูเฉดนี้นะคะ ชมพูนะคะ เราก็มาจะมาเริ่มต้นระบายสีกันเลยนะคะ แก้วน้ำของเราในขั้นตอนแรกนะคะ มาลงสีพื้นก่อนนะคะ ระบายไปเลย ให้เราระบายให้ทั่วก่อนนะคะไม่ต้องรีบ ให้เราระบายสีให้เรียบนะคะ คุณครูคิดว่าป.3 น่าจะทำได้ไม่ยากนะคะแก้วน้ำกับแปรงสีฟัน หรือนักเรียนอาจจะเลือกเป็นขนมหรือ ตุ๊กตาของเล่นในแบบอื่นๆก็ได้นะคะ อันนี้เราระบายสีพื้นนะคะเราจะระบายให้น้ำหนักที่เท่ากันนะ ใคร ได้แบบไหนก็ระบายสีนั้นนะคะ ตรงไหนอีกตรงหู แต่ตอนนี้คุณครูจะให้เราลองสังเกตนะ แก้วน้ำของเราน่าจะมีสีเข้มตรงนี้หน่อยนะคะใส่สีเข้มเราระบายสีพื้นเสร็จเราใส่สีเข้มตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้มีสีเข้ม ลงน้ำหนักเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ น้ำหนักในการวาดลงสีภาพนะคะให้เราสังเกตตรงไหนมีสีเข้มนะตรงไหนมีสีอ่อนนะให้เราเน้นลงไปนะคะภาพจะได้ดูสมจริงมากขึ้นนะคะหรือที่เราเรียกกันการไล่น้ำหนักเข้มกลางอ่อนนะคะที่คุณครู เคยบอกนักเรียนนะคะภาพจะได้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ มีหลายเฉดสีนะคะมีสีเข้มสีกลางสีอ่อนให้เรา นำมาใช้ด้วยนะคะ แก้วน้ำเรานะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ตรงนี้อีกหูแก้วน้ำ เน้นสีเข้มๆหน่อยนะคะตอนแรกเราระบายสีอ่อน แก้วน้ำของเราตรงนี้อาจจะเข้มๆหน่อย ตรงนี้ก็เหมือนกัน ใส่เข้าไป นักเรียนฝึกสังเกต แสงเงาด้วยนะคะ ตรงนี้เข้มๆหน่อย เกลี่ยสีให้เรียบนะคะ นี่แก้วน้ำของคุณครูใกล้จะเสร็จแล้ว เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ อันนี้ที่นี้คุณครูจะไม่ลงรายละเอียดเยอะนะคะ เอาให้นักเรียนพอสังเกตแก้วน้ำเป็นลักษณะยังไงแปรงสีฟันมีลักษณะยังไงมีเส้นโค้งเส้นตรงอะไรบ้างนะคะให้เราคอยสังเกตเอา ต่อไปนะคะแปรงสีฟัน แปรงสีฟันคุณครูจะใช้ สีดำและสีฟ้านะคะอย่างที่เราเห็นเลยนะคะ ตรงไหนบ้าง เอาตัวแปรงก่อนนะคะ จะมีสีดำกับสีฟ้านะคะ ตรงไหนสีดำนะ อันนี้จะมีลายสีดำนิดนึงนะคะ แล้วก็สังเกตมีลายนิดหน่อยแล้วก็วาดเข้าไป สีดำก่อนแล้วกันนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นสีดำ เราฝึกสังเกตนะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนมากเหมือนที่สุดนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ค่อยๆดูไป ใส่สีดำนะคะตรงนี้ตรงนี้ ถ้านักเรียนวาดเป็นดินสอหรือสิ่งของอื่นๆนะคะให้เราเก็บรายละเอียดด้วยนะคะ อาจจะไม่ต้องเหมือนทุกอย่างเหมือนทุกตรงนะคะแต่ว่าให้เราค่อยๆฝึกดูไปทีละนิดนะคะ เดี๋ยวก็จะเก่งขึ้นเองนะ นี้ก็จะระบายไปเลยนะ คะให้ระบายให้ สนุกก่อนนะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนมากเท่าที่เราทำได้นะคะ ให้เราฝึกสังเกต เอาแค่นี้พอ ชึบนะต่อไปจะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะคุณครูจะใช้สีฟ้า แล้วระบายลงไปนะคะ การไล่สีนิดหน่อยนะคะเข้มอ่อน ขอบๆอาจจะเข้มนะคะ ใส่ลงไป มีเข้มมีอ่อนใส่สีเข้มหน่อยเข้มแล้วก็มีอ่อนตรงนี้ก็จะเว้นไว้สีอ่อน เสร็จแล้วด้ามแปรงสีฟันของเรา ตรงไหนอีกตรงไหนยังไม่สวย ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของ ขนของแปรงนะคะสีอะไรเนาะมันจะมีสี ที่เห็นจะมีสี สีดำกับสีเหลืองนะคะสีเหลือง ก็เป็นเหลืองนี้นะคะเหลืองไหนก็ได้นะคะที่เรามีหรือดำแบบไหนก็ได้ สังเกตกัน ด้านบนที่เราวาดไว้นะคะ แปรงสีดำนะคะสลับกับสีเหลืองเราใส่เข้าไป คือคุณครูจะไม่เน้นเรื่องเหมือนหรือไม่เหมือนนะคะจะให้เราฝึกสังเกตเท่านั้นเองถ้าเราสังเกตบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเหมือนขึ้นมาเองนะคะไม่จำเป็นต้อง เหมือนมากนะคะเอาเท่าที่เราทำได้ เหลืองแล้วก็สี ดำนะคะ ทำให้มันมีความสุขก่อนนะคะจะไม่เน้น แต่ไม่จำเป็นต้องเหมือนมากคุณครูหนูทำไม่เหมือนไม่เป็นไรค่ะให้เราค่อยๆฝึกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองมันจะสลับกับสีดำ ต่ออะไรอีก เอาสีดำอีกสีดำอีกช่องหนึ่ง อันนี้คุณครูสังเกตจากสายตานะคะ มีสีเหลืองอีกสีเหลืองอีกก็ใส่ลงไป เป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วแปรงสีฟันของเรา มีตรงไหนยัง ไม่สวยเราก็เพิ่มเติมไปได้นะคะเราพอใจเราก็หยุดนะคะ ตรงนี้แปรงสีฟัน ทำยังไงต่อนะคะ ในส่วนของ แก้วน้ำนะคะคุณครูอยากให้เราใส่ พื้นด้านล่างลงไปด้วยนะคะ อาจจะ ให้ดูเหมือนระบายพื้นด้านล่างลงไปด้วย ไม่ให้ดูเหมือนแก้วน้ำมันลอยนะคะเราจะใส่เงามันลงไปนะคะ แก้วน้ำตั้งอยู่บนโต๊ะต้องมีเงานะคะอาจจะมีเงากลมๆวงรีเล็กๆนะคะเหมือนมันตั้งอยู่ด้านล่าง ใส่เงา ไม่ต้องเข้มมากนะคะ เสร็จแล้วแก้วน้ำแปรงฟันของเรานะคะในส่วนที่เราไม่เอาเราวาดทิ้งไว้นะคะเราก็มาเก็บรายละเอียด ลบออกในส่วนที่เรา วาด ไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ ส่วนที่เราไม่ต้องการเราลบออกนะคะ คุณครูหวังว่าคงไม่ยากไปสำหรับ นักเรียนชั้นป.3 เนาะ ให้เราฝึกนะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนมากไม่จำเป็นต้องเหมือนที่สุดนะคะให้เราฝึกสังเกตสิ่งของเท่านั้นเองนะคะ ไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรนะคะขอแค่ความตั้งใจต้องมาก่อน เดี๋ยวเราจะ เรียนแบบนี้กันอีกนะคะในทุกๆสัปดาห์นะคะ ครูจะดูความตั้งใจเป็นหลักนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะเสร็จแล้วแก้วน้ำแปรงฟันของเรา หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะจะตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ส่งงานคุณครูด้วยนะคะคุณครูก็รอให้คะแนนอยู่นะคะ ขอความตั้งใจมาก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไป เราจะเจอกันในอีกสัปดาห์หน้าวันนี้ขอสวัสดีค่ะ